มาค่ะทุกคนถังที่สี่ ไปเอาถังมาเพิ่มอีกหนึ่งใบนะคะทุกคน อยากจะบอกว่า พี่ฝนกลับมาที่ป่าแบบป่าข้างในลึกอะเนาะ ได้ยินเสียง รถตัดไม้อยู่ข้างๆแสดงว่าเขาจะตัดป่านี้อีกแล้วค่ะทุกคน โอ้ย จะมีเห็ดเก็บไหมเนาะปีหน้า ก็คือถ้าเขาตัดป่าออก คือตรงเนี้ย พี่ฝนได้เห็ดเยอะมากนะป่าเนี้ย ถ้าเขาตัดป่าตรงนี้ออกก็คือปีหน้าแย่แน่ๆเลย ไม่มีที่จะเก็บนะทุกคน ไปเก็บเห็ดตอนนี้ บ่าย 2 โมงกว่าแล้วนะคะทุกคน เหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆไปค่ะทำเวลาเนาะ ก็มีเสียงรถวิ่งออกไปหนึ่งคัน บรรทุก แอปเปิลออกไป น่าจะเอาไปอ่อยแถวแนวนี้แหละนะ ถังที่สี่ของวันนี้นะคะทุกคน โอ้ย มันเละ มันเก็บยากด้วยแหละทุกคนนะ เป็นหญ้านี่ไง ดอกใหญ่ๆแล้วอยู่ตูดถังซะด้วยนะ นั่นแหละ เจอแบบไหนก็เอาไปก่อน เนาะ อันไหนที่มันแตกก็เอาเก็บไว้กิน แตกๆอ่ะ น่าจะได้ ดู ฝีมือสายฝน <laughs> ทำกับข้าวชูเนาะ ก็เคยทำอยู่ทำได้อยู่แต่ทำ ก็ทำมันต่างกันนะเนาะ อาหารของแต่ละบ้านแต่ละจังหวัดมันไม่เหมือนกัน แต่ก็ไม่แตกต่างกันมากหรอก หักแล้วอันเนี้ย ขามันสวยก็เอานั่นน่ะ มันก็จะมีทั้ง ตูมแล้วก็ดอกใหญ่เด้อ ตรงนี้ไม่มีใบไม้ร่วง มองเห็นอยู่ เดี๋ยวไปตรงนู้นน่ะ ใบไม้มันร่วง โอ้มองยาก ไม่ใช่ซ้ำเอาละเด้อตาไล่ละเด้อบัดที่นี่ เบิ่ง เหลืองไปหมด หาเห็ดบ่พอเลยบัดนี้ ย่างก้มหน้าอย่างเดียวอะ ต้องแบบสีแจ๊ดๆอีหลีจังสิเห็น อู้เนาะ ใบไม้ อยู่ใต้มอด แตกแล้ว บ่ได้ อันนี้ได้อยู่ บ่ได้ บางทีมองไกลๆอ่ะ เหมือนดอกมันจะได้นะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ได้แต่หมวก ขามันเปื่อยไปแล้ว ลม อ๋อ ไม่ลงถังซะแล้ว โอ้ ดอกน้อยๆ มันได้หื้อแล้วไหม <laughs> ขายาวอยู่เด้อ มันหื้อออกมา ดอกเดียวได้เนี่ย มันแตกได้เนี่ยพี่น้อง ดึงออกมา เออพี่น้องว่าโอ้ มันคือแตก มันคือแตก มันแตกอยู่แล้วเด้อพี่น้อง บางดอก คิดว่าดอกเดียว สองดอก จะเต็มถังอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวพี่ฝนจะทำคลิปนี้สองถังเลยนะ เพราะว่าถ้าถังเดียวมัน แบบว่ามันสั้นเกิน เนาะ เนี่ยมันจะเต็มถังแล้วไง ก้มเก็บเห็ดเรื่อยๆเรื่อยๆหน้ามืดเหมือนกันนะทุกคน นั่งดมยาไปหน่อยหนึ่งแล้วเมื่อกี้นี่ <laughs> แดดมันร้อนมากวันเนี้ย อันนี้ไม่ได้ละมันแตกนะทุกคน กี่โมงแล้วเนาะรถวิ่งสองคันแล้ว บ่าย 3 โมงครึ่งแล้วพี่น้อง อีกครึ่งชั่วโมง เฝ้ากันเด้อ ตรงนี้ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งอีตรงอันใกล้ๆถังสองถังที่ว่าเอาไว้ที่แรกกันเด้อ เพราะว่าบ่ได้เก็บอยู่หม่องหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวสิขออนุญาตเก็บไปแถวนี้ก่อนให้มันเต็มคุแล้วก็สิย้ายจ้ะ โอ้ย ข่อยฟ้าวตาเหลือกตาล้านพี่น้องเอ๋ย ฮอดคลิปก็บ่ได้ถ่าย มันค่ำแล้ว 4 โมง ได้เวลาเพิ่นอันนายพรานมาพอดี ครึ่งชั่วโมงนั่น ข่อยฟ้าวหยุมเอาหยุมเอาเลย จกเอาจกเอานี่นะ <laughs> สองถังสุดท้ายข่อย โอ้ย ข่อยมุ่นเบิด สกปรก อันขาส่งนั่นเต็ม มีแต่อันขี้ดิน ได้ห้าคุ ห้าคุเคิ่งพี่น้อง อยู่ในกระเป๋าเป้อีกเคิ่งกะคุ เก็บนำทาง อันก็มีคนเข้ามาเก็บอยู่ ก็เลยบ่ได้อันนี้ ก็เลยบ่ได้ถ่าย ฟ้าวหลาย ฟ้าวออกนำละ ได้ส่ำนี้แล้วล่ะพี่น้อง มาเจอกันคลิปหน้าเด้อ คลิปสั้นกะเบิ่งไปโลดเนาะ เดี๋ยวมื้อใดไปอีก สงสัยสิเว้นหลายมื้ออยู่ดอก ฝนสิตกอีกแล้วพี่น้อง สิไปส่องเห็ดดำให้เบิ่งดอก มันเขาว่ามันออกรอบที่สองแล้ว เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ